You were a fine knight, Don Quixote.
ดอนคิโอเต้ ดอนคิโอเต้นี่คือ เหมือน
You won't get away with this, Krauser.
เรื่องที่ กัน เอาเซอร์แกต้องชดใช้ แกทำเพื่อนเราตาย แต่ลีออนกับคาเซอร์มัน เออ ภาค original มันก็ไม่ได้บอกปะโอเค อืม เหมือนมันมี เอ่อ อะไรนะ สักภาคหนึ่งอะ อ่ะ มีคนโทรมาก่อน
Leon, there's only time to say this once, so listen up. They took your friend to the top of the clock tower.
อืม
If you hurry, you might get there before she turns into one of them.
Ah, so you aren't heartless after all. I guess I should be thankful.
ขอบคุณเหรอ
Yeah, you should.
ใช่ นายควรนะ โอ้โอ อะไรวะเนี่ย Defect Deface Ramon Protect อ่า ตืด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 ทำอะไรอ่ะ Deface อืม ทำอะไรยิงรูปอ่ะ อันนี้คือไปนู่นเนาะ Clock Tower แต่เราจะย้อนไปก่อนนะมีเซฟด้วยว่ะ โอ้โอ มีคนมาต้อนรับกูด้วย โอ้ย อืม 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 โอ้โห โอ้โห อืม อืม แทงให้หมด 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 อืม อืม โอ้โห อืม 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 แทงให้หมด โอ้โห อืม คือปืนแรงแต่ว่าถ้ามันมาเยอะ แบบเยอะแยะเกินก็เจ็บอยู่เหมือนกัน โอ้โห มีเฝ้าด้วยเหรอไปดีกว่า โอ้โอ ไม่ลงไปแล้วนะตรงนี้ ใครจะลงเราไม่ลง เราก็ไม่ได้ตั้งใจลงนะเราโดนจับโยนลงไป ตึ๊ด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  ห้องนี้มี อ่า ซ้ายกับขวา ซ้ายนี่คือ โอ้ย เสียงไก่ขัน ไก่ <laughs> อืม นั่งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้ มาสเตอร์รามอน เนี่ย โอ้โอ ไข่ทองคำ
I'll be taking this.
ไข่ทองคำเลย แล้วทำไมมันถึงมีไก่วะ เออ นั่งพักสักแป๊บนะเลออน <laughs> There is no time for resting ใช่เวลาจะมานั่งพัก น้อง น้องรอไปก่อนนะ เนี่ยเหรอ ทำอะไรอ่ะ อ่ะ ยิงก็ ทำอะไร ปาระเบิดเหรอ ระเบิดไปละ อ๋อ ก็คือ อ๋อ ออกเอง โอเค จากที่ไปดู <laughs> ก็คือ equip เหรอ อย่างนี้เหรอ ปลาไข่ อ๋อ นี่ไง
That should do it.
That should do it อย่างนี้นี่เอง ไปแล้วน้องไก่ หมดแล้วนะ อ๋อ นี่ไง โอเค ออก โอ้โอ ตายละ โอ้โห มีตัวยืนดักอยู่นี่เอง นี่มันห้องอะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ ต้องช่วยแอชลีย์มาก่อน โอ้โห แล้วเราก็ไม่ได้ย้อนมา โอ้โห อ๋อ นี่ Golden Token Mask ด้วย โอเค
Your weapons are in good hands, mate.
เดี๋ยวปืนพก เดี๋ยวค่อยมาอัพตอน เล่นรัน ที่แบบ
I'll see you right.
ใช้ปืนพก
See how that feels, mate.
ไป สามซอง จะได้อะไร เออ มันต้องสีทองอยู่แล้วแหละ เอ้ย Recovery Item นี่ไง ขายยาแล้วเพลง โอเค ก็ยังดี เฮ้ย เดี๋ยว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  ฮัลโหล ครับ ไปกันต่อ ยาฮู
There's the clock tower.
เนี่ยเหรอ Clock Tower
Hang in there, Ashley.
รอก่อนนะ แอชลีย์ เหมือนจะมี เพราะอาจจะต้องมีลูกซองพกติดตัวไว้อีกสักอัน <laughs> ในกรณีที่ยิง ยิงหมู่มากไม่ทัน ซึ่งผมมีลูกซองในใจไว้อยู่แล้ว ไป ไหนสิ ฮัลโหล โอ้โอ หุ่นเหรอ น่าดูมึงบึ้งนะ
You are nothing if not unyielding, Mister Kennedy. However, I'm afraid it ends here. Expel this intruder!
มา
Shit.
ขอให้มา เอ่อ ไหนวะ ทางซ้ายนี่มีของ ของก่อน โกบา มายัง มายังครับ มายังครับ โอ้โห ไปแล้วหนึ่ง อืม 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 ยังไง อืม อืม โอ๊ย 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 ไปยิงครับ เฮ้ย เสียงอยู่ข้างบน เออ เราจะเก็บของแต่ของไม่ได้ อืม เปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้ แต่เปิดไปแล้ว นี่ครับ จุกมา จุกมา อืม ไหนครับ เรียงคนกันมาเลย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรนะ เห็นอะไรแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ ไม่ต้องเล่น ปึ๊บ เฮ้ย ข้างหลัง มา ลงมาก่อน อืม อืม ลงมา ลงมาครับเจ๊ ใครโยนอะไรมา อืม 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 ไหน ใคร ใคร โอ้โห ยิงแม่นมาก แม่นมากเลย อืม หนึ่งนัดหนึ่งศพ โอ้โห ของเยอะมากเลยว่ะ มีตรงนี้เหรอ ไอ้ตรงนู้นน่ะ เอา ต้องลงไปเก็บอีก โอ้ ไปไปย้อนไปนิดหน่อย ยิงทะลุฉากไม่ได้แล้วนะประเด็น <laughs> ติ้งนอง อ๋อ ก็ขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค ยังมีเสียงอยู่นะ ไหน อืม ใครเก่ง โล่เหรอ โล่เหรอ เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห ขออนุญาตหลบก่อนเลยครับ
You really know how to make someone feel welcome.
ยิงไม่ได้ด้วย
Adlo.
ท่านแน่ เอ้ย อย่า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 ระวังโดน ระวังโดน ระวังโดน เออ เตือนแล้วใช่ไหมว่าระวังโดน อืม โอ้ยมาจังเลยเว้ย สนุกไหม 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 หืม สนุกแหละ เล่นบ่อยขนาดนี้ เล่นบ้าง เล่นบ้างดิ อืม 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 ถ้าสนุกก็เล่นบ้าง อืม นี่ มัตตนู ไปครับ ไป หล่นไป มาดิ เฮ้อ นี่ นี่ไง มาเก็บของอะดิ นี่ สนุก เห็นสนุกก็สนุกด้วย ใช่ไหม เสียงจะเบาลงแล้วนะ เอาไปอีกหนึ่งลูก ไป อืม โอ้ โอ้หมดแล้ว นี่คือกดขึ้น
A lift. How thoughtful.
ไหน เสียงใครอยู่ไหน กูโลกไปหมดแล้ว โอ้ย ไหนวะ โอ้ย อืม มึงอยู่ไหนเนี่ย อืม อืม พอเลย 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 ไหนอยู่ไหนอีก โอ้โห เรียบร้อย อื้อหือ ศาสตร์จะไม่ให้ใครลงแล้วนะ โอ้ อืม
Shit!
อืมอืม
Need to drop some weight.
อืม มาสเตอร์บลู ใครมัน อืม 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 ใครมันปีน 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 เดฮิก แม่ โอ้โห ลงมาได้ตั้งหนึ่งตัว กด achievement เลยกู แม่งเอ้ย โอ้ my god วันนี้ โอเค มง มง ดูอะไรอ่ะ โอเค ประตูนู้น นี่ไง เฮ้ย น้องอยู่นี่
Ashley.
น้องร่างกายไม่ไหวแล้ว อื้อหือ
That son of a bitch.
วีนเอ้ย เฮ้ย มีคนยืนรอว่ะ มีคนยืนรอ อืม ตรงนี้ อ๋อ นี่ เอ๊ะ โดดไปนี้ได้ไหมเนี่ย แบบ เกมอื่นๆ เอโอ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ โอ้โห เสียงมันก๊อบแก๊บมากเลย เนี่ย ต้องเดินเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ Yellow Demon โอเค อ๋อ ไอ้ตรงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่ห้าม เฮ้ย มัตตานู ขอหนึ่งนัดเน้นๆ อ่า โอเค นี่ เห็นไฟ อ๋ออยู่นี่ โอเค ขอไปดูที่อื่นก่อนแป๊บนึงนะลุงนะ เดี๋ยวมา โอ้ย นี่ไง ตรงที่เรามองเห็นเมื่อกี้ เคลียร์หมดแล้วลุง เจออะไรเปล่า
Welcome. Well then, what can I do you for?
อืม เงินซื้อ พอซื้อสไตรเกอร์ละ ซ่อม
Give that the care it deserves, mate.
ซ่อม ห้าหมื่น อ๋อ นี่ไง มีตังค์พอดี
I'll buy almost any. Thank you.
สไนเปอร์
This kind of work is about finesse.
อยากลองวิ่งอยู่เหมือนกันนะ เป็นไงวะ <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวตาย
And so, I have delivered the girl to you as promised.
มา อืม
Do tell our Lord to not forget the loyalty of his servant, Ramon.
ไม่ได้ยินเสียงด้วยนะ
Ashley!
ลีออน มันอิกนอร์เฉยเลยว่ะ
Such a fool, Mister Kennedy.
ยัง โง่มิสเตอร์เคนเนดี้
To have been bestowed with Lord Saddler's
You talk too much.
and yet
พูดมากจังวะเออเออเออ
failed. You vulgar, utterly uncivilized! Ah!
เออ
Mongrel!
พูดมากของจริง เออ มันคงไม่ง่ายอย่างนั้นใช่ไหม นั่นไง <laughs>
Allow me to show you.
ไอ้ฉันโชว์แก
I've been granted by my master, the power of God.
พลังแห่งพระเจ้า
Stage is set
โอ้โห
for the final act.
เออโอ้โห กูต้องเป็นพระเจ้าแบบมึงไงนะ กู
You are nothing but an extra
อืม อืม
Mister Kennedy.
อืม อืม
So don't get too carried away.
อืม โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Leave me out of your crappy script.
ถ้ากูต้องเป็นพระเจ้าอย่างมึงเนี่ย กูอันนี้ดีกว่าไหม
This script is like
อือหือ
through your own actions.
โอ้โห มันอันนี้จังวะ เฮ้ย มันจะทำอะไรอะ ศึกษาแพทเทิร์นแป๊บ หลบแป๊บ ยังไง อ๋อ อ้วกเหรอ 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 Damn you damn you โอ้
Watch your language, my lord.
โห มึง มึงพ่นอะไรของมึงเนี่ย
Others think of you.
อ้อย อืม อ้อย อืม อืม กูไม่ใช้มีด กูใช้ปืนแรงกว่าเยอะ เรียบร้อย No thanks bro. <laughs> โอ้ เจ๋วไปเลย ไม่ใช้มีดแทงอะดิ จริงเจ๋ว ตืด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 แต่ลีออนไม่พูดเลยเหรอ เฮ้ย มันผิดวิสัยลีออนว่ะ แล้วหมดแล้ว โอเค ไปทางนี้เหรอ
Ashley, no time to lose.
อืม ไม่มีเวลาละ ไม่มีเวลาแล้ว แต่ขอเก็บตังค์แป๊บ บูทไนท์ นี่จะมีอะไร ไม่มีนะ มายืนชมวิวงั้นเหรอ ไป ปืนนี่มันไม่ แม่ ปืนนี่มัน powerful จริง อ๋อ
Krauser. Where do you think you're taking her?
ยิงไม่ ได้ ยิงได้เกมก็จบเร็วไปแล้วดิ อ่าฮะ จะไม่มีของให้เก็บหรอ ใช่ไหม มีอะไรวะเนี่ย ไม่มี อ๋อมีหนึ่งถัง มีถังให้เก็บ เนี่ยเลย โอ๊ย หนู ไม่มีอะไรมั้ง เสียวดักมุมตึกจังเลยเว้ย อ๋อ โอเค อ่ะ เมื่อกี้ หลู ตรงไหนวะ เอ้า เลยเยอะ ตรงนี้เหรอ ไหนอะ อ๋อ นี่ โอ้โห ซ่อนไว้ใครจะเห็น ไม่เปิดแมปก็ไม่รู้เลยเนี่ย ใช่ไหมน้องหนู น้องหนูยังไม่มี quest นะ
Perfect. Won't have to swim after all.
เยี่ยม ดีกว่าว่าต้องว่ายน้ำไป พูดอย่างกับจะว่ายน้ำไปลีออนฮะ ขอเช็คดูของก่อนแป๊บนึง โอเค หมดแล้วไม่มีอะไรละ ไป
Ah, damn it.
นี
Looking for something?
่ หาอะไรอยู่หรือเปล่าจ๊ะหนุ่มๆ เนี่ย ไม่พูดกันเลย
You look like you've got something to say.
เหมือนมีอะไรจะ พูดนะ
I have something to ask you.
เออ
But I don't think I'll get a straight answer.
<laughs> ทำไมคิดงั้นล่ะลีออน ถามไปสิ
Raccoon City.
อ่า แรคคูนซิตี้
You know, after the incident, the world changed.
โลกเปลี่ยนไป
You try to save one person, a hundred others die.
ช่วยหนึ่งคน อีกร้อยคนตาย
I guess I changed too.
<laughs>
อืม
You. Leon S. Kennedy.
ลีออน
You haven't changed.
นายไม่เปลี่ยนไปเลย
You just think you have.
นายคิดว่านายเปลี่ยนอย่างนั้นเหรอ
So here's my question.
คำถามของฉันก็คือ
Have you changed, Ada?
คุณเปลี่ยนไปหรือเปล่าเอด้า อื ม
Or are you just trying to use me again?
จะหลอกใช้ฉันอีกรอบเหรอ
What do you think?
คิดว่าไงล่ะ
We're here.
ถึงแล้ว เอ้า ถาม ถาม
Don't think too hard, handsome.
อย่าคิดมากเกินไปล่ะพ่อ หนุ่ม
See you later.
เจอกันใหม่
Story of my life.
นี่แหละชีวิตฉัน <laughs> ตอบคำถามแบบเอด้านะครับ ตอบคำถามโดยการถามกลับ นะ โอ้โห ขับเรือกลับได้ไหมเนี่ย แม่ จะมีสักภาคไหมที่แบบได้คุยกันแบบสถานการณ์ปกติ
Ashley.
โอ้ยน้องอัญชลีไปนู่นแล้ว
There you are.
เสียงอะไรวะ มีอะไรให้ส่องอีกวะเนี่ย มีแค่นี้อ่ะ
Need to hurry.
ต้องรีบแล้ว